สีเต้จ้ะ
นี่ไงกระต่ายน่ารัก
สีแบล็คที่ไหนเราสีบราวน์
เอาไหมคะ
สีดาว เนี่ย จะไป
กระต่ายค่ะ
น้องพี
เอาไหมคะ
น้องพี่มันชอบหน้าแบบนี้
ว้า
ถ้าน้องพี่จะอยากได้ยังไง
ว
ว้าวคอยาวหรือเปล่า
เออ
แล้วจะไม่ได้ได้สิ
ใส่เข้าไป
อุ้ยน่ารัก
อันนี้ก็ได้เอาไปแพนด้าอย่างเดิม
แล้วให้ ไปให้น้องพีแกะ
ชมพูด้วยดูดิ
ให้น้องพีแกะ
นี่สองอัน
นี่เอามาเอาไหมคะ
อันนี้อะไร
โอ้ย
อันนี้ก็มี
ไม่เอา
เอาฟัง
ใส่แล้ว
เบบี้ไอ้
มี
แยกชมพูเหมือนพิธีเลย
น่ารักจังเลยกระต่ายทำไมดูไม่เหมือนอันอื่นเลย
เออทำไมกระต่ายน่ารัก
ดูที่ห้อยดิไม่เหมือนอันอื่น
เออนั่นทำไมอ่ะหรือมันเป็น secret
ใช่เพราะมันมีชื่ออยู่คนเดียว
ไม่ โลโล
ไม่มี secret อันเนี้ย แต่กระต่ายดูเหมือนเป็นคนอยู่คนเดียวที่เหลือเป็น
เออ
อัญญาน่ารักไหมคะ
นี่อันนี้กระต่าย
พี่ฟ้าทำผมอัญญาให้ฉันด้วยทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ทิ้งอัญญาไว้ข้างบนคนเดียวคุณปุ๊ก
อ๋อเราทิ้งอัญญาไว้หมดคนเดียวด้วย
เอามามาดีกินไหมกินไหม
เห็นไหมคะเห็นไหมคะทุกคน
มามีแกะให้
พี่ฟ้านี่ไปเร็วๆเลยจัดการ
กินไม่ได้
กินไม่ได้คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวสิมามีแกะให้
นั่งก่อนรอ
ต้อง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอาไอ้นี่มาเว้ย
ผ้ากันเปื้อน
เอามีด เอามีดมาด้วยมีด
เดี๋ยวมามีเอาสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เออ เอ้าแล้วกระต่ายเป็นมีกระพวนอันเดียวได้ด้วย เออ
เป็นตัว secret หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชอบยีราฟเหรอลูกนี่ไงยีราฟอยู่นี่
ชอบยีราฟใช่ไหม
ลองง่ำก่อนเอาป้ายมามีอีกไอตัวแสบ
อัญญา ยีราฟอยู่นี่ ผ้าเปียก
มือมันเลอะมันมาป้ายฉัน
มา โอ้ ผ้าเปียก
มันเหนียว
เดี๋ยวสิ
มันมีประกบอ๋อแล้วบราวหมดไปแล้วเนอะบราวก็ดีนะบราวอ่ะผ้าเปียก คุณลูกค้าบราว
อ่ะใครจะใส่
พี่ฟ้า
พี่ปุ๊กแกงใส่เลยพี่ปุ๊กแก้ไฟฟ้าอีกแล้วนะ
อยู่คนละที่เลยปะ
ทำผมใหม่แล้วลูกจะได้สวยๆไง เดี๋ยววาวารอก่อนหลูจิ้มจิ้มแล้วก็ป้ายอยู่อย่างเงี้ยลูกสกปรกหมดเลย
วิ่งไหนวิ่งไหน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวให้นโบไปตัดให้เลยดีกว่าพี่โบเอาไปตัดเลย
ตัดเป็นชิ้นๆ
ให้นโบตัดให้ รอ
เดี๋ยวฉันกินตูดนะ
อร่อยมากเอาฉีกเอาใช้ฉีกเอาพี่ปุ๊กเอาไม่ได้กัดเมื่อเช้าอ่ะ
กัดฉันก็กินได้น้ำลายเธอมันเป็นน้ำลายดี
แต่ว่าน้ำลายอีป้า
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยตายแล้วเหรอ
Overacting ที่สุด
เอาไปไหนล่ะคะ
รอไม่ทัน เรื่องอันนี้ก็ได้นะ แบ่งคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่งดูแล้วแบ่งคนละครึ่งกับ
แบ่งคนละครึ่งลูกแบ่งคนละครึ่งแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน อ่ะ อ่ะ อ๋อไม่เอาอร่อยนะ ลองกินเนี่ย
จะรู้ไหม ยัง
กินแล้วหายไปแล้ว
โอ้มาแล้ว
มา แล้ว มาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเอาจานเอาจาน
เรื่องของแรกอาจจะกิน
นะโบขอจานหน่อยค่ะ
ว่าไม่มีใครเหมือนคิดว่ายังไม่มีใครเปิดก็เลยไม่กิน
ไม่เริ่มก่อน
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
นางเอาตรง
พี่ปุ๊กหยิบจานที่มันดูดกับโต๊ะให้หน่อยเนี่ย
เอาดีกว่า เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
แป้งมันดี
เดี๋ยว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 
แต่ถึงว่าจองไว้ว่าจะเอาวันนี้วันนี้
เอาแต่นี้เหลือแบบนี้เนาะใหญ่อย่างนี้
ไม่ใช่อันนั้นมันกล่องใส่ขนม
มันไม่มีแล้วนะ
มีอยู่อีกฝั่งหนึ่งเปล่า
โอเค
มามีมามีมามี
เดี๋ยวจะลูกใจเย็นดิ
ไม่เป็นไรตกใจหมด
มามีมามี
อะไร
ฮะ มามีมามีมามี มา
เอาไหมคะ
มันเป็นร้านขนมปังอยู่แถวลาซานทุกคน
อยู่
นี่
บนดาดฟ้า
โครงการดาดฟ้าชื่อร้านเนี่ย
พี่ปุ๊กจ๋าขอเก้าอี้ให้วัน
ใช่อ่ะ
เอาเก้าอี้ให้วานนั่ง
เออ
ไหนดูตา
มาเดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้วานนั่งก่อน
มันมีวิธี
อีอาอีค่ะ
ไหนพี่จีมาหามามีสิ
ให้มันมีข้างนู้นสิไปหามันมีข้างนู้นลูกให้มันมีดูเลย
ไม่ตุ๊กตาเนี่ย
เล่นตุ๊กตา
ป้าเอาน้องไปเลย
ไม่รู้เขาบอก
ก่อนรู้สิ
เหมือนมีอะไรบินเข้า
มาอยู่กับมามีก่อนเดี๋ยวเจอเด็กเยอะแล้วเดี๋ยวช่องปิว
แป๊บนึงนะคะ
มามีว่าขนตาหนูหรือเปล่า
ใช่ มาอะไรเข้าไป
แล้วพี่ทีต้องเข้ามาใกล้ๆมามี
บินบินเข้า
อ๋อ
เอาบินเข้าไปเลยเหรอ ไหนลืมตาดิ หลับตาไว้นะคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกเบา
นี่ไง แล้วมือขึ้น
ๆไหนหายยังดีขึ้นไหม
บินแบบ นี้เลย
ใช่ใช่แล้วมันหายยังอะลูก มาให้มามีเช็ดอีกที
นี่
เขาบอกว่าหาย
แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้มันไม่แปะว่ะ
แปะเลย
ให้แปะวะ
ไม่แปะไงไม่เป็นไรก็เธอหยิบอันมันแปะ
เอ้ยเอ้ยอันนั้นแปะ
น่าจะโดนด่า
มันคนละยี่ห้อกัน <laughs> เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นสวย
ไม่กินขนมปังสตรอเบอรี่ได้ไหม
อันนี้เหรอแบบน้องเหรอลูก <laughs> ไม่ใช่
อ่ะสวยอ่ะ วันทุ
อยากเห็นทรงผมจอมมารบูอัญญาสักครั้งอ่ะวิธีการทำ
มันมีวิธีกินอันนี้ดีกว่า
ได้ครับมาสิลูกมา
ไม่ใช่ วันทูที่ลบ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  อ่ะมาให้หลาน เอานั้นเลยเหรอเธอเอาครึ่งนึงก่อนไหม อันนี้นี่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 
อันนั้นไม่มีสตรอเบอรี่มันคนละอันกันมันเอาไปใส่
มาแล้
มันคืออันที่เธอฉีกให้เขาไป
ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มาแล้ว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 
มานี่มานี่มานี่เขาไม่เอาครีมมาออย
อ่ะไม่เอาครีมเอานี้สิลูกอ่ะ
อันนี้เออแล้วสตรอเบอรี่เดี๋ยวให้เขากินต่อฮะ
เอาไป
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
อ่ะพี่ซีหยิบ
โบโบ
อ่ะ
เหมือนกันลูกอันเนี้ยเหมือน เนี่ยเหมือนกัน
เหมือน
เหมือนสิคะเออกินได้เลยค่ะนั่นน่ะ
แล้วหนูจะเอาอะไรลูก
มันมีแกะมอลลี่ป่ะ
มันนี่ ยังไม่แกะด้วยเหรอ
อันตัวใหญ่อะ
เออ
อ๋อยังสิเก็บไว้อย่างนั้นแหละ
น้องบอกว่า
อ๋อ เฮ้ยเธอเอาคิตตี้มาแกะไปเลย
ให้พี่ออยแกะเถอะ
เปียครับ
บล็อกกันนะเออ
ไม่เอาเสียดาย
เปียครับ
เออนั่นน่ะเหลือสองบล็อกเอง
เปียครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเธอจะให้มิลินออย
ให้อะไร ให้ทำไมอ่ะ
เอา
เอา
ก็แบบอ่ะคริสต์มาสให้ก่อนเลย
อืม
แต่มันได้ตัวไหนอันนี้
แต่ว่าไม่มีให้ยูตาดิ
ไม่ได้มา
มันของผู้หญิงมันเป็น
แล้วเดี๋ยวมันมี
อะไรคุโรมิ
ชื่ออะไรอ่ะน้องเดียน่ามาด้วย
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวนะมาวันนี้มาเหรอ
อืมน่าจะมา
อ๋อถ้าจะให้ก็ต้องให้ทุกคนไงหมายถึงว่าถ้าสมมติถ้าอันนี้ให้มิลินเดียน่า
อืม
ก็ไม่มีเดน่าแต่ซีเน่ไม่ได้เพราะมันเป็นของ
กับชื่ออะไรนะ
ผู้หญิงอะ ทรงมันเป็นผู้หญิงอะ
เมียวเมียว
ฮะ
เมียวเมียว
เมี่ยงคำไหนอะ
เออใช่ถ้าจะให้ก็ให้ได้แค่เดียน่ากับมิลินถ้าพี่ออยจะให้นะ
ให้เดน่ากับมิลิน ให้ได้เพราะมันเป็นของผู้หญิง เดียน่า
แต่ว่าเด็กๆเขาจะไม่ค่อยอินไม่ค่อยอินไง
เราเนี่ย
ไป
เด็กตัวน้อยๆอ่ะ
อันไอวา กินไหมป้าปุ๊กกินแล้วนะ ไอวาป้าปุ๊กกินแล้วนะ นี่ไงอร่อยมากเลยงอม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  นี่ไงคะลูกกัดเลยค่ะเชื่อป้าปุ๊กสิ กัดเลยอย่างงี้งะงำ
อันนี้ไหม เอากราฟ
อันนี้ไม่กินนะป้าปุ๊กกินแล้วนะ
เดียว
ป้าปุ๊กกินนะคะ
เมียวเมียวเมียว
แล้วหนูเอานี้ไหมคะ เอานี้ไหมคะ
เอาเขา
ขอบคุณครับ
เอาเขา
เขาชอบแมลง เขาชอบแมลงอร่อย
รู้ได้ไง
ก็ไปทาเขากิน อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแอนใช่ไหมแอนเหรอ
หนูว่า กินจนเสื้อผ้าเลอะไปหมดเลยเนี่ย
แมลงหาอร่อยยากเนอะ
เอา
แต่ว่ามีเมอร์แรงเจ้าหนึ่งมีคนเคยซื้อมาฝากออย
ใช่ไหมที่เคยมี
แรงไอ้นี่ที่กูเคยกินของอาร์เตอร์ยูป่ะอร่อยมาก
เอาไอ้
อร่อยอันนี้
อร่อยอันนี้เหรอ
พี่พีไม่รีบ
ทำไงป้าปุ๊กก่อน หอมป้าปุ๊กก่อน
แค่เห็นอะไรที่ดูแบบ
หอมไม่ดีเลย หอมดีๆหอมดีๆหอม อืมจ้ะ
จะให้เห็นแต่เด็กสองคนมันไม่ได้นะเข้าใจใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะแบบว่าช่องจะปิวนะ ต้องอดทนดูหน้ามามีพังพลางไปด้วย
เอ้าไม่เอาแล้วนะแน่นะ เช้าเช้าเธอกินมัน
น้องพีไปไหนน้องพียังไม่ตื่น
มีหมดทุกอย่าง
อะไรจับ
ใครมาใคร
ที
ใคร
นี่
่
<laughs> กรีดทำไม
ออยเช็ดปากอันใหญ่ ใครมีร้านแนะนำเมอร์แรงที่แบบอร่อยอ่ะ แต่ก็
เคยมีคนซื้อมาฝากออย
ใช่ใช่เคยมีทีหนึ่งใช่อร่อยมาก
จำได้ใช่ไหม อร่อยมากเลยร้านนั้นน่ะ
แล้วก็ยังอยู่ไหมอ่ะ
เขาจะมาขายประกันไงแล้วเขาหายไปแล้วเพราะเราไม่ได้ซื้อกับเขา
อันนี้ก็ใช้ได้ จะลอง
ไม่เอา
อันเดียว
ไม่ได้เป็นคนชอบกินเมอแรง
อ้าวเหรอจริงเหรอ แต่ว่าขนมปังนี่ใช้ได้
ชอบกินเกลือเม็ดๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยีราฟมากันดีว่าไง
เคยได้ยินเลย
ของอเมซอนก็อร่อยค่ะ
อ้าวเหรอ อเมซอนงั้นต้องบอกอายุละ
กี่ขวบคะหมายถึงใคร
อืมมีเสียงด้วยอะเธอ
ไอวาอัญญากี่ขวบ2 ขวบ
2 ขวบใช่ไหมคะ
2ขวบแล้วค่ะ
2 ขวบกับ2 เดือนแล้วค่ะวันที่12นี้2 เดือน
ทรงผมคือยืนหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูทรงผม อ่ะหันหลังสิ
ทรงขัดใจคนข้างๆนะเนี่ยเพราะอะไรวะ
ไหนว่าหันหลังสิ
เวลาดูคอนเสิร์ตคือบังไงไอ้คนเนี้ย
อืม
แต่ว่าเคยกินของอาร์ตยู
อ่ะ เด็กได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะช่องปิว ตรงนี้เราเอาตัวเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหม
ชื่อมาฟ้า
ใครออกแบบทรงผมให้ก็มีพี่ฟ้าเนี่ยแหละ
พี่ฟ้าไงคะ มีพี่ฟ้ากับป้านุชอะค่ะที่แบบ ที่แย่งชิงตำแหน่งนี้กัน
มามีอะไรคนนี้ใครขอกำลังใจหน่อยสอบเหรอไหนขอดูหน่อยสิ สอบ final วันที่9และ12นี้ค่ะน้องแกงส้ม
เรื่อง อ๋อเรื่องของผมมาป้าปุ๊กจะไม่ยุ่ง
ก็ขอให้อ่านข้อสอบจำได้หมดเลยนะคะแล้วก็ข้อสอบออกตามตรงที่อ่านไปทำข้อสอบได้ได้คะแนนเยอะๆนะจ๊ะ
ถ้าอยากจะจำได้นะอ่านก่อนเข้าห้องสอบ
โอ้มันจะหล่นนะ หน้าห้องสอบอะ
มันมานั่งมานานเถอะมันเป็นมะนาว
เมอแรงร้านเลน่าเบเกอรี่อร่อยค่ะ ตรงข้ามซอยเม็ดปาร์ค
ไอ
<laughs> ระวังระวังระวังทำไมมันต้องหนูกลัวขนาดนี้อะลูก
เหนื่อยแล้วกินน้ำก่อนกินช่วยก่อน กินช่วยก่อนลูกมาพี่ที มากินช่วยก่อนไม่มีแรง
<laughs> หอบเลย
ไม่มีแรง
วันนี้เห็นหมามีกับป้าปุ๊กที่ป๊อปมาร์ทด้วย ใช่ วันนี้หมามีไปซื้อของให้พี่ทีกับน้องพีไป
ไม่จำไม่จำ ไม่จำ
เขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆจับฉลากปีใหม่กับเพื่อนๆที่โรงเรียน
คนแม่งก็บอก ไปคุมก็ยก
ในโจทย์ก็คือ ห้ามเป็นเทียน ห้ามเป็นของกินห้ามเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอีตัวที่เป็น ที่ออยเอามาน่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นของเล่นก็ต้องอยู่ในกล่องที่แบบยังซีลอยู่
ซื้อตอน สายรุ้งซื้อตอน1,000 กว่า อีดูด็
แล้วก ราคาต้องไม่ต่ำกว่า 300แล้วก็ไม่เกิน 500 เธอ
ที่เป็นแม่เหล็ก ไอ้คายเบบี้อ่ะ ที่ลิซ่าถืออ่ะ
ฉันก็เลย นึกอะไรไม่ออกก็เลย เอ๊ะป๊อปมาร์ทละกัน
ใช่
มาแล้วตั้งแต่ตอนนู้นแล้วเนาะ
พี่เพิ่งมา ใช่
บ้านยังไง มีเพิ่งมา
เด็กๆกินนมกล่องตอนกี่ขวบ1
450
ขวบค่ะ
มี
1 ขวบก็เป็นนมกล่องเลย
เดี๋ยวใส่เข้าไปมั้งเดือนหน้า
ถ้าเอ็มมาอะไร
นี่ป้าเอ็มมาจากเวียดนามนี่มาเร็วกว่าแม่อีกนะ
ก็เอ็มก็ชอบเหลือเกินเวียดนาม
อยากเห็นสองหนุ่มด้วยพี่ทีตื่นแล้วนะ แต่ว่าน้องพียังนอนอยู่
นาง นางชอบหนาวหนาวอ่ะ ใช่ไหม
แม่ออยมี plan จะ
ก้า
ให้น้องสองคนเรียนที่เดียวกับพี่ชายหรือเปล่า
ก็จะอยู่ในนามบัตรแล้วก็เดิน
ใช่ค่ะ มี plan ไว้ว่าแบบนั้นนะคะ
เขาชอบอยู่ เพราะมันก็
ให้เด็กๆใช้จุกหลอกช่วงไหนบ้างคะ เฉพาะตอนนอนค่ะ มีออยน่าใส่มาก
อันนี้ใส่ลุงจองให้ก่อนที่จะไปประมาณไม่เกินอาทิตย์อะ2
TikTok แหละ
ลูก2 ลูกสอง การบินไทย นี่การบินไทยนะ ก็จองให้ใส่ลุงใส่ลุงฟรี่
ไอว่าเป็นเจเจค่ะใช
ที่พักมีใช่โรงแรมมีให้
โอ๊ย มีคนส่งอะไรมา
ขายไปขายมาสัตว์ขายผิด
เริ่มทานจิววิง
เขาบอกว่าต้องเอาเป็น QR code ของ Alipay อ่ะ
อยู่ไหนล่ะเนี่ย
Alipay หรือ PayPay อ่ะ PayPay ของเขาอ่ะ เออ เป็น Alipay
หลังจากแม่หนูเสียหนูดูอายาไอวาอัญญาทุกวันเลย ขอบคุณเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของหนูมากๆ รอคลิปช่องแดง คุณนุ่มนิ่มขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจเรื่องคุณแม่ด้วยนะคะ
เมื่อกี้ป้าปุ๊กไปป๊อปมากับมามีนะคะ ก็จะมีนี่ ไปเจอกันได้นะคะ ยอด 1,000 บาทนะคะ นี่ไม่ต้องขยับ